พี่น้องครับเมื่อนี้ผมนายฮ้อย พาเลาะนะครับพาพี่น้องมาเบิงควายงามนะครับของคุณตาโอดนะครับ อีกหนึ่งครั้งครับพี่น้องกับบรรยากาศควายตัวใหญ่ๆงามๆที่เมืองกาฬสินธุ์นะครับก่อนอื่นต้องทักทายคุณพ่อก่อนสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ยอด ยอด สวัสดีครับ
เอาคุณพ่อเล่าประวัติได้ควายตัวนี้เป็นลูกตัวไหน
อ๋อลูกบักยกมงคลครับ
ลูกยกมงคล
ครับ
อายุตอนนี้หลายปีเลยพ่อ
ผมสิประมาณสามปีแล้วครับ
ที่เขาสามปีพอดี
ครับเดี๋ยว
ทับทับเราพ่อตอนนี้
ทับแล้วครับ
โอ้ ทับแล้ว
ครับ
ตายซื้อๆพี่น้องเบิ่งนะผมจีผ้าเบิ่งผมสะอ่อนหลายครั้งคุณเห็นบ่เบิ่งเบิ่งผมครับผมร้อยหกสิบกว่าครับคุณพ่อสูงหลายไปในบัตรประชาชน
ร้อยหกสิบครับ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งนะผมจะจับเบิ่งครับเอ่อตอนนี้ท้องตัวไหนพ่อ
ฮะท้องบักอันเพชรเลี้ยงคงครับ
ท้องตัวไหน เพชรลำโขง
ครับ
ปาดความสูงเขาวัดว่าหันร้อยเท่าไหร่ก็ห้า
ร้อยห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามครับพี่น้องครับเบิ่งเอิงสูงมากผมพาเบิ่งโตนโตนมา
อ่ะ
มาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเสนากล้อง
เออ
เห็นผมบ่ครับเกือบเสีย เกือบหายพุ่นพุ่นเบิ่งไทยเบิ่งไทยเห็นผมตะหมวกนะครับเบิ่ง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 ปอ
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
ดนี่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 
เยอะเยอะเยอะ
เอา เอาบาดนี้พี่น้องครับ
เบื้อง
ตอนนี้ท้องนี่เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
โอ้เจ็ดเดือนบ่ทันมีตรวจหยัง
ครับ
บ่มีอาการหยัง
ครับ
มิดอิงติ้ง
มิดอิงติ้ง
เพชรลำโขง
ครับ
เอาจับไปพอบาดนี้สิพาเบิ่งไทยจับไปเด้อมันใหญ่หลายจับบ่อยู่
ครับครับ ครับ
เอาผมมาวัดให้เบิ่งเราพี่น้องครับพูดอ่ะ ปอดเบิ่งเบิ่งไทยเบิ่งไทยพูดอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเจ็ดเจ็ด
ไทยนี่ประมาณร้อยห้าสิบห้า
เจ็ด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 
นะครับพุ่น เป็นแม่สาวเป็นบ่พ่อ
ครับครับ
ปอด คันพี่น้องมักปั่นบ่
ปั่นอยู่ครับทำอะไรเออครับ
ปั่นมันวะ เว้าเว้ากันลงโตปั่นเลยมันบ่เอามองปั่นไหลบ่ได้หูจักบ่
ครับ บ่ครับถ้าถามยาย
ถ้าถามย่ายแต่ว่าย่ายปั่นบ่
ยายสิบ่ปั่นอยู่บ่ครับมันได้
เออเอาปั่นแน่นอนครับพี่น้องครับเดี๋ยวแต่ไทยผมใส่เบอร์ไว้
เออ
ยังติดต่อสอบถาม
ครับ
ลูกยกมงคลเอกสารใบหลอดครบบ่พอ
ครับ ครับครับ
มีเบิด
เออมีเบิด
โอ้เราก็มีกันบ่
ครับ
อยู่ในท้องก็มี
ในท้องมี
เราซื้อว่าแม่หยัง
โอ้ยแม่ยังเลยเนี่ยแม่ยายตั้งซื้อว่าจังไรผมก็หลงซะละ
ยายเป็นผู้ตั้งซื้อเรา
ครับ
<laughs> มันใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเราเบิ่งโอ้ เว้ยร้อยห้าสิบสามพี่น้องครับเบิ่งเอาบัตรเบิ่งเบิ่งเต็มเต็มบัดนี้เพิ่งเอา นี่เปิดราคาพี่น้องท้องเจ็ดเดือนเพชรลำโขง หางนี่ลากเลยนะครับเป็นพุ่มเป็นพ่วงพัวงามปุ่นเห็นบ่
อย่าอย่า
ท้ายดีท้ายบักแนวตัดปุ่นนมไข่แล้วพี่น้องครับนมไข่แล้วเอาสนใจท้ายรายการผมใส่เบอร์ไว้พี่น้องจังทักเข้ามานะครับพี่น้องเอา
เออหาหาเจ้านะ
ชมโตต่อไปพ่อชมโตต่อไป
โทรหาเจ้านะโทรหาเจ้านะ
อ้าวชมโตต่อไป
ครับครับ
ครับ พี่น้องครับมาชมอีกหนึ่งตัวนะครับในฟาร์มของคุณพ่อโอดเพื่อนบาทนี่ ตัวนี้ ได้จักปีแล้วพ่อควาย
ตัวนี้สิบ่ได้สี่ปีหรือบ่ครับ
สี่ปีหันท้องบ่
มาท้องอยู่นะครับ
ท้องตัวไหน
ท้องบักมังกรขาวครับ
มังโอ้ควายเผือกบ่บาทนี่
ครับคุยเพียก
เอาทับเผือกพี่น้องบาทนี่
ครับเพียกเบิ้ง
ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ประมาณห้าเดือนนี่นะครับตัวนี้
ห้าเดือนแล้วแม่นบ่
ครับ
โอ้เบิ่งหน้าเขาพี่น้องครับเบิ่งหน้าเขา เบิ่งหน้าเขาเล่าพุ่นนี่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  ควายตัวนี้เราเป็นควายเราเก่าบ่
ครับ
เราเก่าบ้านๆแม่นบ่
ครับ
ลูกแรกแม่นบ่พ่อนี่
ครับ
โอ้แสดงว่า ปกติทับมันอืม สูงหลายปานใดพ่อ
โอ้ยสูงมันสิบ่ร้อยห้าสิบกว่านี่บ่ครับ
ถึงอยู่บ่
ว่าร้อยสามสิบกว่า
อะ
ร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบบวกเท่านั้นละเนาะ
เออครับร้อยสามสิบกว่านี่
เออเบิ่ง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 ต้นโต
ร้อยสามสิบกว่า
หางนี่พี่น้องงามขนาดเบิ่งเบิ่งนะผมสิพาเบิ่งหางพุ่นล่ะ
ร้อยสามสิบกว่านี่ละ
หางดก ลามท้ายดีพุ่นล่ะเห็นบ่เป็นพุ่มเป็นพุ่มท้ายบักนาวตัดม่นบึมคึมนะครับม่นอึมลืม ม่นอึมลืมตัวนี้มีใบมีหลอดบ่
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้ก็เปิดคือกัน
ครับ
ตัวนี้คือจะเปิดบ่แพงหรอกเนาะ
ครับ
ราคาเบาๆโอ้เราซื้ออย่างตัวนี้
บอก ห่วยแม่เนาสิผู้ตั้งซื้อเราซื้อว่ายังไงล่ะคือนี่ <laughs> ผมก็หลงซื้อซะละ
อ้าวบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเอาพี่น้องครับ
เออ
กล้วยสองโตคุณพ่อมือนี่มีแตโตสวยๆ
เออ
โตนี่ทองมังกรขาว
มังกรขาวครับ
แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ได้ห้าเดือน
แต่ประมาณห้าเดือนนี่นะครับ
อ่าทองมังกรขาวได้ห้าเดือนร้อยประมาณสามสิบกว่า
เออร้อยสามสิบกว่าครับ
อ่าความสูง
ครับ
อ่าแต่ว่าเป็นแม่แรก
ครับ
เป็นแม่แรกแม่สาวแม่สาวไม่คือกัน
ครับ
นะครับนี่เห็นบ่ ไม่คือกันคุณ แต่ว่าหน้าเขานี่งามงามคุณล่ะ ผมสะอ่อนหน้าเขาเบิ่งเบิ่ง หน้าอกไงกว้างหน้าเขาดีเขาเปิดดีนะครับบักเผาใหญ่พุ่น เอาผู้ใดสนใจแต่ท้ายรายการ ผมสิใส่เบอร์ไว้จังทักเข้ามาติดต่อกับอ่าพ่อโอดนะครับหรือว่าติดต่อกับผมโดยตรงก็ได้นะพ่อ
เออตัวตัวเจ้าละเออ
เออซ้ำคุ้ยเจ้าของ
เออ
<laughs> นั่นนะพ่อ
เออ
เออเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับพ่อครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับ